ค่ะเดี๋ยวมีงานก่อนนักเรียนจดไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่านักเรียนอยู่จังหวัดไหน ให้นักเรียน เขียนแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดของตนเองนะคะให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดเช่นถ้านักเรียนอยู่จังหวัดหนองคายก็ใส่มาว่าแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย นะคะเขียนคำชี้แจงคำสั่งไปด้วยนะคะ ถ้านักเรียนอยู่จังหวัดเพชรบุรีก็เขียนแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี ถ้านักเรียนอยู่ทางภาคใต้อยู่จังหวัดพัทลุงก็เขียนแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง ในห้องนี้มีทั้ง นักเรียนที่อยู่เพชรบุรีแล้วก็ประจวบใช่ไหมลูกบ้านนักเรียน นักเรียนก็เขียนตาม ถิ่นที่อยู่กันแล้วกันลูก ให้นักเรียนเขียนแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบนะคะ คุณครูเจอแล้วนะคะเรียน งาน แสงสีเสียงของสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจัดขึ้นในช่วง วันที่ 28 พฤศจิกายนถึงที่ 9 ธันวาคมนะคะ ท้ายปีนะคะ ส่งท้ายปีเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ทีนี้มาดูแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบกันชัดๆว่ามีที่ไหนบ้างนะคะนักเรียน เพื่อนๆไปทางที่ยังไม่เคยมาเที่ยววันนี้ให้ติดตามดูจากรูปภาพไปก่อนนะคะ เรามาดูนะคะ4ป่า5เขา9ทะเลนะคะในนี้มีที่ไหนบ้าง มาดูสถานที่แรกนะคะ เอ๊ะที่ไหนเนี่ย น้ำตกอะไรเอ่ย น้ำตกป่าละอู คำว่าป่าละอูก็เป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ น้ำตกป่าละอู หัวหินก็มีทั้งน้ำตก นะคะมีทั้ง ภูเขามีทะเล ที่สำคัญมีพระราชวังที่งดงามนะคะ มีน้ำตกป่าละอูมีที่ไหนอีก ใครที่มาหัวหินตอนนี้ถ้าไม่มาวัดห้วยมงคลนั้นก็ถือว่ามาไม่ถึงหัวหินเหมือนกันนะคะมานมัสการนะคะหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล ทางภาคใต้ก็มีนะคะหลวงปู่ทวดอยู่ที่วัดอะไรลูก อยู่ที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ แต่องค์นี้เป็น พระ ประธานที่ใหญ่ที่สุดนะคะ หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะที่วัดห้วยมงคล ต่อไปมาอยู่ใกล้บ้านแล้วลูกตรงข้ามกับโรงเรียนวังไกลกังวลนี่คือ ค่ะพระราชวังไกลกังวลซึ่งเป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสที่พระองค์เสด็จ ประทับแรมนะคะที่ตำหนัก เปี่ยมสุขวังไกลกังวลนะคะ แต่ตอนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับแรมอยู่ที่ โรงพยาบาลศิริราชนะคะ เพื่อรักษาพระองค์อยู่ที่นั่นนะคะ นักเรียนจะเห็นภาพ วังที่สวยสดงดงามมาก อ้าวมาดูที่ต่อไป นี่ก็คือเอกลักษณ์ของหัวหิน เป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทย นะคะสถานีรถไฟหัวหิน มีพระพาที่ประทับด้วยนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ และในเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช 2554 รถไฟหัวหินนะคะ ก็มีอายุครบ 100 ปีที่มีการจัดงานรำลึกนะคะ รถไฟหัวหินครบ 100 ปี นอกจากนี้ก็ไปเที่ยวเขาอะไรเอ่ย เขาอะไรลูก ตายตอบไม่ได้นี่อายเขานะคะเขาตะเกียบค่ะ เขาตะเกียบ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเมื่อมาเที่ยวหัวหินก็จะมาเที่ยวที่เขาตะเกียบนะคะ ที่ต่อไป ที่ไหนคะ สวนสนปฏิพัฒน์นะคะสวนสนปฏิพัฒน์นะคะ สถานที่ต่อไป รู้จักไหมคะ รู้จักเพลินวาน ตอนมาสร้างใหม่ๆคุณครูก็งงว่าเขาจะสร้างอะไร นะคะแต่พอสร้างเสร็จแล้วโอ้โหนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเที่ยวมากมายนะคะนี่เป็นเพียงทางเข้า นะคะส่วนข้างใน ก็มีสิ่ง อะไรคะ ของที่ระลึกเป็นของโบราณ ไปที่ไหนกันอีก ที่ไหนคะ หัวหินก็มีตลาดน้ำเหมือนกัน ตลาดน้ำหัวหิน ตลาดน้ำหัวหินนะคะ ตลาดน้ำอะไรอีกสร้างพร้อมๆกัน ตลาดน้ำ3,000 นามนะคะที่อำเภอหัวหินนะคะ ต่อไปจากหัวหินแล้วเราขึ้นไป ประจวบกันบ้าง ไปเที่ยว ถ้ำพญานครนะคะถ้ำพญานคร นอกจากนี้ไปเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ นะคะ ที่ไหนเอ่ย สวยงามเช่นเดียวกันอุทยานแห่งชาติเขา300ยอด ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขา300ยอด ประกายวันเสร็จแล้วล่ะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นช้างไหมลูก ช้างเขาจะเดินเป็นโขลงนะคะเป็นโขลงเป็นกลุ่มเราเรียกเป็นโขลง ที่อุทยานแห่งชาติป่ากุยบุรี ช้างเขาอยู่ในป่าเมื่อคนเราบุกรุกป่าก็ไปทำลายช้างไปไล่เขาไปยิงเขา ไปตัดงามาขาย นะคะคุณครูเห็นแล้วครูว่าช้างน่ารักก็น่าสงสารด้วย นักเรียนสังเกตเคยดูข่าวที่มีช้างบาดเจ็บไหมลูกนักเรียนดูเขาร้องไห้อ่ะก็บอกมันสมองช้างถ้ากับเด็กอายุ5 ขวบอ่ะเขารู้เรื่องนะคะเวลาฝึก ที่การแสดงที่หลายๆที่เห็นไหมคะช้างสามารถทำได้หลายอย่างระบายสีรูปภาพวาดรูปภาพทำได้หมดนะคะเขารู้เรื่องนะคะ และทำไมเราต้องไปทำลายช้างด้วย นะคะเด็กๆก็ช่วยกันลูก คนทำลายช้างคือคนที่ กระทำผิดกฎหมายนะคะ ต่อไปโอ้โหสวยงามจริงเลยสวยงามจังเลยนี่คืออ่าวประจวบนะคะอ่าวประจวบ บางคนบอกว่าอยู่ประจวบยังไปเที่ยวไม่ทั่วใช่ไหมลูก ถ้าไปประจวบ นะคะ หลายคนอ่าวมะนาวกองบิน53โอ้แถวนั้นมีอะไรคะไม่ใช่มีมะนาวลูก ไปมาแล้ว ก็ไปเที่ยวที่กองบิน53นะคะไปอ่าวมะนาวนะคะอ่าวที่ต่อไป ที่ไหนเอ่ย ทราบไหมคะที่ไหน มีลิงมากด้วยที่นี่ เอ๊ะที่ไหนเอ่ย ธัญญาตอบถูกเขาช่องกระจกนะคะเขาช่องกระจก คุณครูเคยไปจะอยู่ด้านล่างนะคะยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนนะคะเพราะว่ากลัวลิง ที่ประจวบยังไม่หมดดูสถานที่ท่องเที่ยวยังมีอีกที่ไหนมาดูกันนะคะ ที่นี่คือ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอก็มีสัตว์น้ำทั้ง อะไรคะ น้ำจืดน้ำทะเลลูก น้ำเค็มนะคะ น้ำจืดก็มีแต่ส่วนมากจะเน้น น้ำเค็มนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกในนี้มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ ไปดูอะไรอีกที่นี่ ชั้นบนมีอะไรคะ ดูอะไรคะดาราศาสตร์ไงลูก หอดูดาวนะคะก็รำลึกถึงรัชกาลที่4นะคะ ต่อไป โอ้สวยงามเหมือนกันคุณครูยังไม่เคยไปที่นี่นะคะ คุณครูพจนีคงจะไปบ่อยแล้วลูกวัดพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบนะคะสวยงามมาก วัดพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ และที่ต่อไป หาดบ้านกรูดนะคะอยู่ที่อำเภอบางสะพานนะคะหาดบ้านกรูด มีที่ไหนอีกที่สวยงามที่เขาชอบไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปดูปะการังลูก ที่ไหนเอ่ย เกาะทะลุเกาะทะลุ ทำไมเรียกว่าเกาะทะลุล่ะคะ เพราะมันทะลุได้ใช่ไหมลูก เกาะทะลุ ค่ะต่อไปขอใช้วิชวลนะคะ ขอใช้วิชวลนะคะ ค่ะนักเรียนคะอ้าวยังมีอีกลูกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ให้ฉายาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ว่าสี่ป่าห้าเขาเก้าทะเล สี่ป่าห้าเขาเก้าทะเลเสน่ห์ประจวบคีรีขันธ์เรามาดูว่าสี่ป่านั้นมีป่าอะไรบ้างนะคะ ป่าที่ว่ามี ป่า เรียนดูลูก สี่ป่าร่าเริงกับแมกไม้และสายน้ำมีป่าระอู ป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีป่าชายเลนปราณบุรี ป่าชายหาด ที่ไหนคะ อะไรเอ่ยหาดวนากรนะคะหาดวนากร ต่อไปมาดู ห้าเขา ห้าเขา มีเขาอะไรบ้างเขาหินเหล็กไฟเขาเต่า อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดเขาช่องกระจกเขาธงชัยมาดู เก้าทะเลบ้างเก้าทะเลคือทะเล หัวหินทะเล ปราณบุรีทะเล300ยอดทะเล อ่าวมะนาวทะเลอ่าวประจวบ หาดวนากร ทะเลบ้านกรูดทะเลบางสะพานแล้วก็ทะเลบางสะพานน้อยทีนี้มาดูว่าถ้าจะมาเที่ยวนะคะ ถ้านักเรียนปลายทางและคุณครูปลายทางจะมาเที่ยวจังหวัดประจวบนะคะมาดูเลย นะคะ เมื่อ พ้นจากจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็เป็นจังหวัดประจวบนะคะก็เป็นอำเภอหัวหินจะมีเขาหินเหล็กไฟนะคะ ที่สวยงามเขาเต่า ป่าชายเลนปราณบุรีนะคะแล้วก็มาเที่ยว ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะคะที่ปราณบุรีนะคะทะเลปราณบุรี ทะเล300ยอดนะคะ300ยอด อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด กุยบุรี ป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีคุณครูรีบเร่งแล้วลูกเวลาใกล้หมดแล้วเขาช่องกระจก ทะเลอ่าวประจวบทะเลอ่าวมะนาวอยู่ใกล้ๆกันนะคะระหว่างอ่าวประจวบและอ่าวมะนาวอยู่ใกล้ๆกันนะคะ และต่อไปก็เป็น ทับสแกนะคะอำเภอทับสแกมีหาดวนกร ป่าชายหาดอุทยานแห่งชาติหาดวนกรนะคะ เขาธงชัยทะเลบ้านกรูดนะคะ ต่อไป บางสะพานบ้างมาดูอำเภอบางสะพาน นะคะ โอ้นักเรียนคะเขาธงชัยกับทะเลบ้านกรูดนั้นอยู่ในตัวทับสแกนะคะส่วนบางสะพานก็มีทะเลบางสะพาน หาดดอนสำราญปิดท้ายไปที่บางสะพานน้อยนะคะ ไปที่หาดบางเบิดสะพานน้อยก็จบนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นักเรียน ได้พาเพื่อนๆโรงเรียนปลายทางไปเที่ยวนะคะทั่วจังหวัดนะคะ ค่ะนักเรียนคะ ในอำเภอหัวหินและก็อำเภอใกล้เคียงรวมทั้ง จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่คุณครูยังไม่ได้กล่าวถึงอีกหลายหลายที่นะคะถ้านักเรียนมีโอกาสนักเรียนที่อยู่ปลายทางและคุณครูที่อยู่ปลายทางก็อย่าลืมมาเที่ยวนะคะที่จังหวัดประจวบของเราด้วยพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู